ยิ้ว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 มิดไหมมิดไหม โอ้โห นึกว่าแน่ นึกว่าจะมิดไมค์ทีเดียวเลย มิดไหม เร็วอีกนิดนึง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 นิดนึงโอ้ย โถ่ หมดยังหมดยังโอ้ยอีกนิดเดียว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  เย้ มิดไมค์แล้วโอ้โห
เอาทำไมไม่บอก
เอาใส่ไว้ในนี้ไงเสร็จแล้วเก่งมากเอากินน้ำกินน้ำโชว์ชิ กินน้ำโชว์ชิ <laughs> ไปไปโรงเรียนได้บ๊ายบายบ๊ายบายคนดูก่อนบ๊ายบายคนดูก่อน เร็วหาคุณครูก่อนเร็วหา teacher เร็ว บ๊ายบายเอ้า ทำไมไม่บ๊ายบายเรา